ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกียพันธ์นะครับ รับหน้าที่คุยกับท่านผู้ฟัง ในรูปของคลิปเสียง วันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะครับ ท่านจะได้ติดตามฟังคลิปเสียง ส่วนวันจันทร์ และวันศุกร์ทุ่มครึ่ง ท่านก็ติดตามการไลฟ์สด นะครับทาง Facebook แล้วก็ TikTok และเทปนั้นก็จะไปลงทาง YouTube ทางบ้วน Channel และทุกวันเสาร์ นะฮะแล้วก็วันจันทร์ เราก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุยอันนั้นก็มีทั้งภาพทั้งเสียงที่เรายกมาจากทีวีซึ่งก็จะโพสต์ให้ท่านได้ติดตามชมกัน ในเวลา 18 นาฬิกาของวันเสาร์ นะครับอ้าวใครยังไม่เข้าใจว่า จะติดตามทิดบ้วนบางประมาได้ทางไหนบ้างก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ที่ที่เราจะติดต่อกัน ถ้ายังเป็นคนรุ่นเก่าๆอย่างผมเนี่ย ก็ถ้ายังใช้ตู้ไปรษณีย์ ก็ส่งมาถึงทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน.
12 กำแพงแสน นครปฐม 73140 แต่ว่าถ้าให้เร็ว นะฮะก็ติดต่อทาง LINE นะครับ LINE @buan 2494 นะ BUAN ก็บ้วนนั่นแหละครับ2494 ก็ปีเกิดผม นะครับอ้าว ทีนี้วันนี้วันเวลาก็ผ่านไปรวดเร็วเรามาถึง วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 นะครับ 20 ตุลาคมเมื่อวานนี้ วันที่ 19 ตุลาคม ก็เป็นวันเทคโนโลยีของไทย นะครับงั้นวันนี้ก็จะหยิบยก เกี่ยวกับเรื่องของวันเทคโนโลยีของไทย มาคุยกันสักหน่อย คือไอ้คำว่าเทคโนโลยีเนี่ย มันก็เป็นคำภาษาฝรั่ง สมัยหนึ่ง เมื่อตอนที่ทางภาควิชาการ เอาคำว่าเทคโนโลยีมาพูดถึงกันบ่อยๆก็ มักจะมีการแซว ไปยังพี่น้องเกษตรกร ว่า เวลาพูดถึงเทคโนโลยีพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็มาถามว่า เทคโนโลยีกิโลละเท่าไหร่เนี่ยพูดทำนองว่าไป ดูถูกดูแคลนว่าเกษตรกรเนี่ยไม่เข้าใจแม้แต่คำว่า เทคโนโลยี นะครับแต่เดี๋ยวนี้ ถ้าคุณไปคุยกับใครที่ไหนเขารู้หมดแล้ว ว่าเทคโนโลยีเนี่ยหมายถึงอะไร ก็คือองค์ความรู้ ทั้งตั้งแต่อดีตไปจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะครับซึ่งก็มีเทคโนโลยีในหลายด้าน ในสมัยหนึ่งนั้น เรามักจะ บ่น แล้วก็ต่อว่าต่อขาน เกษตรกรว่า เคยทำยังไงก็ทำอยู่อย่างนั้น ทำไปตามประสบการณ์ ไม่ใช้เทคโนโลยี ในการที่จะมาเพิ่มผลผลิต แล้วก็ลดต้นทุน นะฮะชาวบ้านเขาก็บอกว่า และไอ้เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง นี่ก็ไปพูดเรื่องง่ายๆให้เป็นที่เข้าใจยากๆซะอย่างนั้น ก็ที่จริงก็คือว่าเอาความรู้นั่นแหละ เอาความรู้อะไรไปใช้ ทีนี้ พูดถึงเทคโนโลยีหรือความรู้เนี่ย มันมีเทคโนโลยีดั้งเดิม นะฮะเขาเรียกเทคโนโลยีพื้นบ้าน เห็นไหมมีหนังสือเล่มก็เรียกเทคโนโลยีชาวบ้าน ที่ชาวบ้านเขาทำกันอยู่ นะฮะและก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ เดี๋ยวนี้ โลกมันก้าวไปถึงขนาดว่า มันมีมนุษย์ตัวปลอม ที่เขาเรียกว่า AI นะครับชนิดที่ออกมาพูดเนี่ยคนอาจจะไปทำหน้าตาเหมือนทิดบ้วนบางประมาเป๊ะ แต่ไม่ใช่ทิดบ้วนพูด นะ เขาเรียกว่ามนุษย์ AI นั่นอันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าจะถามว่า เคยมีคนถามว่าอาจารย์ เทคโนโลยีใหม่กับเทคโนโลยีเก่า อะไรมันดีกว่า ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรดีกว่าแย่กว่า มันดีทั้งคู่ แต่ มันขึ้นอยู่กับว่า เราทำการเกษตรแบบไหน เราทำการเกษตร เพื่อ อะไร เพื่อทำมาหากินเพื่อทำมาค้าขาย การใช้เทคโนโลยีหรือใช้ความรู้จะต่างกันเลยครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรดีกว่าอะไร นะแต่ดีที่สุดคือใช้แล้ว ต้นทุน ลดลง ผลผลิต เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ เนื่องในวันเทคโนโลยีของไทย ก็ต้องบอกว่า ประเทศไทย ไม่ว่าจะทำการเกษตรหรือไม่ว่าจะ งานสาขาอะไรต่อมีอะไรนั้น ต้องบอกว่า เรามีเทคโนโลยีที่ ก้าวหน้า เพราะฉะนั้นก็เพียงแต่มาเตือนว่า วันนี้เทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ย เราใช้แล้วเนี่ย เราจนลง เราแย่ลง หรือเราใช้แล้ว เราดีขึ้น ทั้งที่เทคโนโลยีทุกอย่างมันดี แต่มันมีคำอยู่คำหนึ่งครับ ก็คือคำว่าเทคโนโลยีที่เหมาะสม สมัยที่ผมเริ่มจะเป็นนัก เผยแพร่ความรู้ทางวิชาการใหม่ๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็ หยิบหนังสือมาให้เล่มหนึ่ง แล้วก็เป็นภาษาฝรั่ง เขาก็จะเขียนคำว่า appropriate technology แปลเป็นไทยๆก็บอกเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพราะฉะนั้น แน่นอนที่สุดเราทำอะไรต้องใช้เทคโนโลยี แต่สิ่งสำคัญก็คือท่านต้องพิจารณาว่า ไอ้เทคโนโลยีที่เราจะเอามาใช้เนี่ย มันเหมาะสมกับเราไหม ถ้ามันไม่เหมาะสม เราก็ต้องไม่เอามาใช้ ผมยกตัวอย่างโดรนเนี่ย สมัยหนึ่งเมื่อ เข้ามาในบ้านเมืองเราใหม่ๆเนี่ย นะครับ ที่เขาจะนำมาใช้กันเยอะ ก็คือรายการโทรทัศน์ สมัยหนึ่งเนี่ยเวลารายงานข่าวเห็นไหม บางช่องเขาก็ ขึ้นไปรายงานข่าวโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ นะนักข่าวไปอยู่บนเฮลิคอปเตอร์บินไปโอ้โหรู้สึกมันโก้ เรียกว่ารายงานมาบนท้องฟ้าเลยนะ แต่มายุคหลังเนี่ย เขาก็บอกไม่ต้องไปขับเฮลิคอปเตอร์ให้เสีย น้ำมันเยอะแยะขนาดนั้น เขาก็ใช้โดรน แล้วก็ติดกล้อง นะฮะถ่ายภาพมุมสูง แล้วก็ คนก็พูดไป นะครับนี่ก็นำมาใช้ เดี๋ยวนี้โดรน กลายเป็นอาวุธสงคราม ที่ใช้บินสอดแนมเข้าไปหรือจะไปหาข่าวหรือจะเอาระเบิดไปทิ้งที่ตรงนั้นตรงนี้ นะซึ่งมีโดรนหลายรูปหลายแบบที่พัฒนาขึ้นมา ในยุคปัจจุบันนี้ เพราะว่า ไม่ต้องใช้คนขับเครื่องบิน ไปแล้วก็ทำให้เสี่ยงต่อชีวิต นี่เขาก็ใช้โดรน ในทางการเกษตร เราก็เริ่มส่งเสริมให้มีการใช้โดรน ชาวบ้านบางคนไม่รู้ก็ เอะอะอะไรก็จะใช้โดรน ทั้งที่มีที่อยู่นิดเดียว นะเมื่อโดรนออกมาใหม่ๆ ทิดบ้วนบางมาก็พยายามบอกว่า มันเหมาะกับการใช้ในพื้นที่ใหญ่ๆอย่างในต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาเขาปลูกข้าวโพดทิ้งเนี่ย นะเทียบกับบ้านเราเขาพูดเป็นเอเคอร์บ้านเราก็ทิ้งเป็น50ไร่100ไร่ เป็นพันไร่ ไอ้อย่างเงี้ย เขาจะมาใช้คนเดินฉีดเอารถขับไปฉีดมันไม่ทัน แต่สมัยหนึ่งเขาก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ ใหญ่ต่อมาก็เฮลิคอปเตอร์เล็ก เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้โดรน บิน ฉีดพ่น นะโดรน บินไล่นก นะหรือจะเป็นโดรนบินหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อย เราทำอยู่3ไร่5ไร่เนี่ย มันไม่ต้องไปลงทุนขนาด ใช้โดรน ก็แปลว่ามันจะไม่เหมาะสม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ไอ้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่า เราจะต้องมีกันทุกบ้านทุกคน นะฮะถ้า มีเข้า แล้วก็นานๆบินทีอย่างนี้ก็เรียกว่า ไม่ได้ประโยชน์ เรียกว่าใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสม นะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างสมัยหนึ่งเนี่ยเมื่อผมยังหนุ่มๆเรียกว่ายังเด็กๆก็ได้ นักวิชาการเด็กๆก็มี ครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่ เขาก็เป็นที่ปรึกษาแบงค์ นะฮะเกษตรกรก็จะกู้เงินแบงค์ ถามว่ากู้ไปทำอะไร กู้ ไปทำ ไร่อ้อย จะซื้อเครื่อง ตัดอ้อย นะถามว่าเขามีไร่อ้อยอยู่กี่ไร่20 ไร่ อย่างนี้แบงก์ก็บอกไม่อนุมัติ เพราะว่าถ้าอนุมัติไป คุณใช้เครื่องมือ ในการตัดอ้อยของคุณแค่ ปีหนึ่ง ไม่กี่วัน แล้วก็ต้องลงทุนเยอะแยะ อย่างนี้เขาก็บอกไม่อนุมัติเพราะว่า ถือว่าใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสม แต่ถ้าเป็นอย่างปัจจุบัน พี่น้องเกษตรกรรวมตัวกันทำอ้อย นะสังกัดโรงงานนี้ จำเป็นจะต้องฉีดพ่น สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช เพราะมันมี แมลงระบาด รุนแรงเป็นพื้นที่กว้างขวาง อย่างนี้เราก็เอาโดรนบินเลย และในหนึ่งกลุ่ม เราก็จะมีรถตัดอ้อย เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ รายเล็กรายน้อย ปลูกอ้อยไม่ต้องทำอย่างสมัยก่อน เทคโนโลยีดั้งเดิมก็คือ ไถดิน ชักล่องเสร็จเรียบร้อย คนก็แบกท่อนอ้อยไป แล้วก็เอาอ้อย ไปวาง ในร่องแล้วก็เอามีด สับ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 ให้เป็นท่อน เนี่ยหรือสับเป็นท่อนมาแล้ว ก็เอาไปวาง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ เทคโนโลยีสมัยใหม่ เราก็เอาอ้อยเป็นลำ ขึ้นท้ายรถแทรกเตอร์ นะครับเสร็จแล้ว รถนี้วิ่งไป ชักล่องไป แล้วก็จะอ้อยก็จะถูกหั่น แล้วก็ลงปลูกได้เลย เห็นไหมครับตัดอ้อย สมัยหนึ่งเราก็ต้องใช้คน ตัด คนก็บอกไม่ไหวใบอ้อยมันบาด ต้องเผาก่อนไม่เผาฉันไม่ตัด นั่น พอเผา มลภาวะก็เกิด แล้วก็สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ คุณภาพอ้อยก็เสีย นะฮะ จุลินทรีย์ดินตาย อินทรีย์วัตถุถูกเผา แทนที่จะไปเป็นปุ๋ย เราก็มีเทคโนโลยี เดี๋ยวนี้เราก็ใช้ รถตัดอ้อย วิ่งไปปื๊ดตัดสับเป็นท่อน ขึ้น รถบรรทุกไปเลย นะครับไอ้นี้ก็เรียกว่า ถ้าเราปลูกเยอะ ทำมาก อย่างนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ เหมาะสม แต่ถ้าทำนิดๆหน่อยๆ แรงคนก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมกว่า ผมยกตัวอย่าง พี่น้องชาวนา สมัยก่อน นะครับ เราก็หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ถอนกล้าข้าวมา เอากล้าข้าวมาตีเพละ ก็ฝ่าเท้า กล้าก็ช้ำแหละ ตีทำไมพอถอนกล้ามาดินมันไม่หลุดไม่ร่วง นะเอาเสร็จแล้วต้นกล้าข้าวมัดเป็นมัดมัด พอจะไปปักดำ ชาวบ้านก็หยิบข้าวไปเป็นมัด แล้วก็หยิบมา จับละ3ต้น นะครับเดินเรียงแถวกัน นะกว่าจะได้1ไร่ เสียเวลาเยอะ เดี๋ยวนี้ เราก็เปลี่ยน เห็นไหมแทนที่จะเพาะกล้าเอาคนไปถอน ในแปลงนาเนี่ยเขาเอาถาด นะฮะ ไปเรียงเลยครับ แล้วดินเลนใส่ถาดไว้ เสร็จแล้วก็ เอาเครื่อง ไปหว่านเมล็ดข้าว พอหว่านเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวขึ้นมาเป็นกระบะกระบะ เวลาเขาจะเอากล้าข้าว เขาก็ ในแต่ละกระบะ ก็ม้วน เป็นหนึ่งม้วน เป็นต้นกล้าข้าว นะแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็แต่ละม้วนก็ ขนขึ้นรถ นะมีสายพานลำเลียงนี่เทคโนโลยีทันสมัย เห็นไหม ไม่ต้องเอาคนแบก นะสายพานลำเลียงขึ้นมาเลยคนหนึ่งส่งทั้งหัว แล้วก็มา ถึงรถบรรทุก แล้วอีกคนก็หยิบเลียงหยิบเลียง ใช่ไหมครับ เวลาจะไปดำนา เขาก็เอา กล้าแต่ละแผ่น ไปเข้าเครื่อง ดำนา รถดำนาเดี๋ยวนี้ก็ ปักดำให้เราเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้น ไหมครับสมัยก่อน พอจะเกี่ยวเอายังไม่ต้องเกี่ยวเอาหว่านข้าว เห็นไหมครับถ้าไปดูที่เขาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เขาก็มีเหมือนแขนกล นะฮะ แล้วก็ วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับหว่านเมล็ดข้าว ให้น้ำให้ปุ๋ย ชาวบ้าน ถ้าเราไม่ทำนาดำ เราทำนาหว่าน สมัยก่อนก็เอาคนมา กระบุงคล้องคอ เสร็จแล้วก็ เอามือ จับเวียง นะให้ข้าวกระจายตัว เดี๋ยวนี้ คนที่ยังหว่านข้าวเขาก็ไม่ทำแบบนี้แล้ว เขาก็เอาข้าวใส่เครื่องเลยเครื่องพ่น เสร็จแล้วก็เดินพ่นไป นั่น อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ เกี่ยวข้าว สมัยก่อนเราก็ลงแขก วันนี้ฉันไปเกี่ยวนาเธอวันหน้าเธอมาเกี่ยวนาฉันช่วยกัน ใครเป็นเจ้าภาพก็หาอาหารการกินมาเลี้ยง เขาเรียกประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง นะ จะเกี่ยวข้าวโทรคลิก รถเกี่ยวข้าวมาแล้ว เกี่ยวปั๊บ เดี๋ยวนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วก็ อยู่ในรถเลยเสร็จแล้วก็ไปดู ใส่รถบรรทุกไปโรงสีเลย แต่ว่าเทคโนโลยีการเกี่ยวข้าวจากใช้ คนเกี่ยว นะฮะแล้วก็มีเคียวเกี่ยว เราก็เปลี่ยน นะครับ บางคนก็เอาเครื่องตัดหญ้า มาตัดข้าว ให้เลี้ยงกันเป็นแถวเชียว นะใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยไอ้แบบสะพายหลังเนี่ย มาตัด แทนการเกี่ยวด้วยมือ เดี๋ยวนี้ก็มีรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวเข้ามาใหม่ๆ สั่งมาจากเมืองนอก มาลงเมืองไทย ไทยเกี่ยวไม่เป็นเลยครับ มันจม เพราะมันหนัก น้ำหนักมันเยอะ เห็นไหมครับ อ้าวคนไทยก็เก่ง คนไทยก็ไปดู เวลาเขาเก็บหอยหลอด ที่ดอนหอยหลอดเขาใช้กระดานลื่นไป นะคนไทยโดยเฮียเจี๊ยบ เพราะว่าเฮียเจี๊ยบเขาขายรถเกี่ยวข้าว คนแรกๆของประเทศไทยเลย แล้วก็ให้ผมเนี่ย มีกล้อง VHS นะอันเล็กๆก็ไปถ่าย เฮียเจี๊ยบก็ประยุกต์โดยล้อเนี่ย ก็ทำเป็นกระดาน แทนเหล็ก ก็เบาลง แล้วก็ลื่นไถลไปในนาได้ เห็นไหมครับ อ้าวเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวรุ่นแรกออกมา เกี่ยว ก็ต้องมีคนสองคน นั่งถือกระสอบ พอเกี่ยวแล้ว เมล็ดข้าวจะลงมาตามท่อ เสร็จแล้วก็ต้องผูกปาก มีรถอีกคันหนึ่งมารับ ข้าวห่อนี้ถุงนี้ แล้วก็เคลื่อนย้ายไป เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง นะครับ พอเกี่ยวเสร็จ นะฟางพ่นออกข้างหลัง เมล็ดข้าวก็เก็บไว้เลยพอเต็มก็วิ่งไปริมคันนา ก็ดูดดูดเดี๋ยวนี้ก็ใช้พญานาคดูดเลย ไอ้นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีความเปลี่ยนแปลงไป ใช่ไหมครับ ฉีดยูกฉีดยาเดี๋ยวนี้ทำนา นะเรียกว่า มีบริการครบวงจร เพราะฉะนั้น ฝากไว้สั้นๆว่า ท่านจะใช้เทคโนโลยีอะไร ให้คิดว่า 1. มันเหมาะสมกับเราไหม 2. ใช้แล้วมันประหยัดไหม หรือมันทันสมัยแต่มันไม่ประหยัดก็อย่าไปใช้ และมันเกิดประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม ครับก็มาเตือนว่า ทำอะไรก็ต้องใช้เทคโนโลยีและต้องก้าวทันเทคโนโลยีอย่างมีสตินะครับ ถ้าท่านชอบรายการทิดบ้วนบางประมานะครับรายการทิดบ้วนชวนคุยก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามด้วย แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตาม รับฟังรายการของเรานะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก คลื่น 1422 เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.อันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับ ก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19:30 น.ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19:30 น.ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ 1 ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร